หึ เที่ยว ดอกไม้อะ อืม อันนี้เป็น เป็นเหมืองค่ะพี่น้อง เขาเจ้ามาขุดหินขุดดินไปขาย ป้ามาแวะเบิ่งผักเสี้ยนหลายหลายค่ะพี่น้องผักเสี้ยน ว้าว เนี่ย เอ้าเบิ่งงัวยืนเบิ่งป้าแหม <laughs> สวัสดีจ้าน้องงัว สวัสดีจ้า ฮีเพิ่นยืนเบิ่งนะ ป้ามาเบิ่งผักเสี้ยนจ้าน้องงัวจ้า โอ้ยผักเสี้ยนหลายหลายพี่น้อง นี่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  เฮ้ย นี่ ดอกเมเปิลบ่บ่แม่น นี่ว่าพี่น้องมันดอกผักเสี้ยนดู ผักเสี้ยนหลายหายพุ่นล่ะ เป็นป่าเข้าไปข้างในพุ่นล่ะ แต่ว่าข้างในพุ่นบ่งามแต่พอมันเสียวแห้งๆ เอ่อแก่นๆเสี้ยวๆนะจ้ะ มึงน้องงัวเพิ่นยืนเบิ่งป่าดูดู ยืนเบิ่งตะเหมาะตะแหมะ <laughs> ตะหัก โอ้อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นบ่อน้ำจ้ะ ที่เขาเจ้าขุดแล้วแม่พี่น้องดู โอ้ผักเสี้ยนหลายหลายพี่น้อง สุดถนนเลยจ้ะนี่ อ่าสองฝั่งทางนี่แม่นผักเสี้ยนเลยนะจ้ะ ฝั่งนั้นก็ผักเสี้ยนนะพี่น้อง ถนนนี่สุดเท่านี้จ้ะพี่น้องเป็นผักเป็นถนนที่เขาเจ้าอ่ะ เปิดเข้ามาขุดอ่ำ ขุดเอาอันดินหินทรายไปอันนั้นแหมพี่น้องไปขายแหม เขาเอิ้นเหมืองบ่ฮึจ้ะพี่น้องบ่ฮู้เนาะ เนาะรู้จักคือกัน เฮ้องามหาย โอ้พี่น้องเอ้ยบัดสิแดดออกมาแดดออกตอนสองทุ่มเด้อจ้ะ ป้าบ่มีแดดหมดมื้อหมดเว้นอันนี้ผักเสี้ยนนะจ้ะพี่น้องนี่ ผักเสี้ยนธงจ้ะนี่นี่ ผักเสี้ยนธงค่ะว่า นี่เทิงเนินกับผักเสี้ยน นี่กับผักเสี้ยนจ้ะนี่เห็นว่าเต็มไปหมดเลยพี่น้อง สุดถนนนี่จ้ะนี่นี่สุดถนนเลยมีแต่ผักเสี้ยนสองฝั่งทางอะค่ะ แต่ป้าบ่เก็บเพราะว่าป้าได้หลายแล้ว เบิ่งดอกไม้จ้ะพี่น้องหอมกรุ่มเลยจ้ะเนี่ย หอมหอมพี่น้องค่ะหอม เสียงเป็ดเสียงนกเต็มไปหมดเลยจ้ะนี่ นี่เห็นว่าสวยงามมากน่าฮักจ้ะ ดอกไม้สวยๆน่าฮักน่าฮักของธรรมชาติเลย นะพี่น้องเนาะดู ว้าวสวยหลายงามหลาย แม้แต่ดอกผักเสี้ยนยังงามเลยพี่น้องสิบอกให้ นั่นนะจ๊ะนี่ ดอกไม้ดอกไม้ นี่คือดอกผักเสี้ยนจ้ะนี่เห็นไหม ผักเสี้ยนหลายอะจ้ะนี่ สุดถนนเลยจ้ะพี่น้องสุดถนนเลยนะ มีแต่ผักเสี้ยนนะคะสองฝั่งทางนี่ ยาวสุดถนนเลยจ้ะ บ่ทางนี้ก็เป็นหัน เป็นสระเป็นบ่อจ้ะ เป็นบ่อน้ำที่เพิ่นเคยขุดเป็นเหมืองใช่ไหมจ้ะ อู้ยลึกขนาดเลยพี่น้องลงไปบ่ได้ ทางนี้งาม งามงามงาม ทางนี้เป็นเหมืองใหม่จ้ะทางนี้เป็นเหมืองใหม่ เจ้าขุดยังบ่ทันแล้ว เนาะ อ่ะ เสียงนกเสียงเป็ดเสียงหงส์เต็มน้ำเลยจ้ะ นี่ก็ดอกไม้ก็สวยพี่น้อง ฟังเสียงนกพี่น้อง พวกนกพวกเป็ดสวยพี่น้องเอ้ย สวยสวยน่าฮักใบก็สีสวยจ้ะ เนี่ยพวกหงส์ด้วยจ้ะพี่น้องเสียงเป็ดเสียงหงส์เต็มบ่อน้ำเลยจ้ะ บ่อใหญ่ขนาดนะคะ โอ้พี่น้องเอ้ยแตกจากๆอยู่ หลายหลาย มีตัวดำด้วย ฮ่าสวย เฝ้าเมืองบ่จ้า <laughs> ไม่เจ้าเฝ้าเมืองบ่จ้าน้อง มีตุ้มหูด้วยจ้าพวกเจ้ามีตุ้มหูด้วยเห็นบ่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอโทษเพิ่นตกใจอะพี่น้อง เพิ่นตกใจค่ะเพิ่นตกใจ อันนี้เป็นเหมืองอะจ้ะเหมืองทำงานเจ้าขุด เอาดินเอาหินเอาทรายเอานี่ไปขาย ว่าแล้วมันขุดคักๆแล้วแบบนี้มันก็จะเป็นน้ำนะจ๊ะเป็นบ่อน้ำแล้วก็จะกลายเป็นขุดใหญ่ออกไปใหญ่ออกไปก็สิดนๆไปก็สิกลายเป็นทะเลสาบ เขาก็สิเอิ้นว่าทะเลสาบเพราะว่ามันหายไปแล้ว ข้างหลังป่านี่อย่างกว้างใหญ่อย่างลึกเลยค่ะ เออสิบอกให้ ดอกอะไรหนอสวยจัง นี่ก็สวยจ้ะเห็นปะ สวยจ้ะเห็นปะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาไปใส่แล้วน้องงัวไปหมดแล้ว <laughs> น้องงัวเลยจำเลยเพิ่นนะพากันจำหนีแล้วย่าน ตกใจอ่ะ พากันแห่มาเบิ่งแล้วบัดนี้ก็พากันหนีเฮ้ย อ๋อ <laughs> นี่ดอกเอ่อเชอรี่ป่าเด้อจ้ะ ดอกเชอรี่ป่าพี่น้องสวยงามธรรมชาติจ้ะ ธรรมชาติสวยงามจ้ะ โอ้ยสวยงามมากค่ะ มีคนมา <laughs>